สวัสดีค่ะ เปรี้ยวทัศนียานะคะ ต้าเจียหาว
ผมผลงานใหม่ชื่อว่าล่าท้าชนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าเล่าบทบาทนี้ให้แฟนคลับชาวจีนฟังหน่อยนะ
ก็ในเรื่องล่าท้าชนนะคะ เปรี้ยวก็รับบทเป็นนาตาชาค่ะ
ครับ
หน้าที่หลักๆของเราเลยเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะไปช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมต่อสังคม อยู่ในฉากบู๊แทบทุกฉาก
อืม
ต้องแบบวิ่งหนีระเบิดวิ่งหลบกระสุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วซื้อปากกาเยอะไหมครับ
ประกันเหรอคะ
ใช่
<laughs> ไม่
แฟนคลับชาวจีนเขาก็เคยดูหลายๆเรื่องของเราอย่างเช่นอ่าตัวเสี่ยวลู่ลู่ลู่
ค่ะ เขาเรียกเขาเรียกหนูว่าเสี่ยวลู่
เสี่ยวลู่ใช่ก่อนที่เข้าวงการเราเคยทำงานขายของด้วยใช่ไหมครับขายที่จตุจักรตลาดจตุจักรอันนี้คือประสบการณ์ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องไปนั่งอยู่อยู่ที่ร้านอะ เป็นเวลาแบบ สิบสองชั่วโมงอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบเจ็ดโมงจนถึงหกโมง
สิบสองชั่วโมงเลยเหรอ
เจ็ดโมงถึงหกหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้อยากเป็นนักแสดงนะคะตอนเด็ก
ครับผม
รู้สึกว่าเราอยากหารายได้อื่นๆนอกนอกจากที่เราแบบทำงานกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม